Signal Radio Network.
Signal Radio Network.
Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง
คุณกำลังฟัง Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง ออกอากาศทางสถานีวิทยุกรมการทหารสื่อสารกองทัพบก ฟังได้ทั่วไทย ฟังไกลทั่วโลก แนะนำรายการได้ที่ 02-297-6050 และรับฟังผ่าน www.jssignalradio.com เพลงเพราะสาระดีมีที่นี่ Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง
รายการ คนหัวหมอ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคนหัวหมอนะครับกับผม DJ ฟ้าคราม ชวิศร์ ชูประทุมที่นี่ครับ Signal Radio Network คลื่นคนกันเองครับสำหรับยามเช้าแบบนี้ครับคุณผู้ฟังวันนี้ผมมีหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับมาฝากคุณผู้ฟังเพื่อให้คุณผู้ฟังได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นในทุกๆวันนะครับหัวข้อในวันนี้เราจะมาลับคมความคิดกันด้วยหัวข้อที่ เกี่ยวกับเรื่องของการยึดติดกับอดีตครับแล้วทำไมมันถึงกลายเป็น ความพ่ายแพ้ของชีวิตได้วันนี้เราจะมาฟังกันนะครับ อย่างแรกเลยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเริ่มอายุประมาณหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังก็จะมีคนรำพึงรำพันบอกว่า คิดถึงตอนสมัยนู้นสมัยนี้สมัยนั้นจังเลย คือเหมือนต้องการจะบอกว่าชีวิตในช่วงเศรษฐกิจที่มัน ฟองสบู่หรือว่าทุกวันช่างสนุกสนานหรือมีเงินใช้สบายๆอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะคิดย้อนกลับไปในอดีต เขาบอกว่าเราสามารถแบ่งคนออกเป็น3ประเภทนะครับคุณผู้ฟังเขาบอกประเภทแรกคือคนที่นึกถึงปัจจุบันเพียงอย่างเดียว ประเภทที่2เนี่ยนะครับคือพวกที่เอาแต่คิดถึงเรื่องอนาคต ไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้เลยนะครับและประเภทที่3คือคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องในอดีต ตอนนั้นเคยเป็นอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้ ว่ากันว่านะครับคนส่วนใหญ่มักจะเป็นประเภทใดประเภทหนึ่งใน3ประเภทนี้แหละ คือไม่ได้หมายความว่าแบบไหนดีกว่าแบบไหนนะครับแต่ว่าการให้ความสำคัญหรือไปยึดติดกับแบบใดแบบหนึ่งมากเกินไปบางครั้งอาจจะทำให้เราทำอะไรได้ลำบาก มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะพูดถึงคนที่มีแนวโน้มยึดติดกับอดีตในหัวข้อของวันนี้นะครับ เขาบอกว่าหากว่าเราไปยึดติดกับอดีตมากเกินไปนะครับจะทำให้การตัดสินใจทำสิ่งสำคัญต่างๆในปัจจุบันต้องหยุดชะงักลงไป พอเรา ย้อนกลับไปคิดเนี่ยนะครับมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ฉุดดึง เรา ไม่ให้เราก้าวไปคิดถึงข้างหน้ากำลังจะพุ่งไปข้างหน้าอยู่แล้วครับคิดโอ้โหนู่นก็ดีนั่นก็ดีนี่ก็โอเคพอกลับมาย้อนคิด เราทำตรงนี้ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะครับกลับกลายเป็นว่าความเชื่อแล้วก็พลังเราไม่ได้มีพอที่จะเดินหน้าต่อนะครับ วิธีแก้ปัญหากลุ้มใจแล้วก็หวาดวิตกในสถานการณ์เช่นนี้ก็คือ เขาบอกว่าวิธี as it frame ครับซึ่งเป็นวิธีการที่ทำให้เราคาดเดาหรือว่าตั้งคำถามกับตัวเองซ้ำๆนะครับว่าถ้ามีวิธีที่ดีขนาดนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไป หรือถ้าเกิดว่าเราทำมันได้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คือให้คิดถึงจินตนาการที่ว่าถ้าเราทำได้ล่ะอย่าไปคิดว่าโอ้แล้วถ้าเราย้อนกลับไปเราก็ไม่ได้นะครับแต่ในอนาคตเราไม่รู้นี่เราก็ว่าแล้ว คิดในเชิงบวกครับแล้วถ้ามันได้ล่ะ และเมื่อเราจินตนาการถึงสิ่งที่ดีๆไปเรื่อยๆนะครับสมองของเราจะคิดใหม่ทำใหม่ รีเซ็ตใหม่ได้ด้วยนะครับไม่ยึดติดกับความล้มเหลวในอดีตซึ่งเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเรื่องของการคิดเรื่องราวในอดีตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ มันใช้ให้มันถูกกาลเทศะ นะครับถ้าวันหนึ่งเรา รู้สึกว่า เป็นวันธรรมดาที่เราคิดถึงอดีตแล้วเราภาคภูมิใจอันนี้โอเคแต่ถ้าเรากำลังจะเดินไปข้างหน้าตรงนี้เรายังไม่ควรคิดถึงอดีตนะครับ เราควรคิดถึงปัจจุบันแล้วก็อนาคตมากกว่า นะครับแล้วก็อีกอย่างคือยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าสามีภรรยา หรือแฟนกันเนี่ย พอเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะให้ความสำคัญ move on ต่อสุดท้ายกลับมานั่งคิดถึงว่าเธอทำฉันอย่างนี้ในอดีตก่อนหน้านี้เธอก็เป็นแบบนี้ขุดเรื่องเก่ามาพูดเป็นไงครับสามีภรรยาสุดท้ายแล้วก็ อยู่กันไม่ได้อยู่ดีแต่ถ้าเรามองไปข้างหน้าเฮ้ยไม่เป็นไรตัดไปนะไอสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่เราเคยทะเลาะกันนู่นนี่นั่น นะเรารีเซ็ตมันใหม่เลยถือว่าโละทิ้งมันเป็นแค่อารมณ์แต่ในวันนี้เราจะปรับปรุงอย่างไรและในอนาคตเราเชื่อเหลือเกินว่าเฮ้ยมันทำได้เราต้องไปต่อได้เราต้องเชื่อว่าถ้ามันได้เนี่ยชีวิตของเราสองคนจะมีความสุขมากอย่างนี้ครับคือเราจะต้องคิดไปในเชิงบวกให้ได้นะครับซึ่งถ้าเราไปคิดถึงอดีตมากเนี่ยมันก็จะทำให้เราเป็นไงครับฉุดรั้ง บางทีก็หงุดหงิดเห็นไหมครับ ในบทความนี้เขายังบอกอีกนะครับว่าสมองเนี่ยไม่สามารถแยกความเป็นจริงกับสิ่งที่จินตนาการออกได้นะครับคุณผู้ฟัง คือถ้าเราจินตนาการไปยังไงแล้วเนี่ยความรู้สึกข้างในลึกๆของเรามันก็จะแสดงออกมาอย่างนั้นแหละไม่ต่างกับเวลาที่เรานึกถึงเรื่องเศร้าแล้วเราก็น้ำตาไหลออกมานั่นเองครับคุณผู้ฟังดังนั้นถ้าเกิดว่าวันที่เรากำลังที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้วเรากำลังจินตนาการ <coughs> ไปสู่ความสำเร็จนะครับไปข้างหน้ามันจะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นมีพลังนะครับรู้สึกอยากจะไปพัฒนาตัวเองไปพัฒนาองค์กรให้มันดีขึ้นนะครับ มันจะไม่ฉุดรั้งเราเลยถ้าเราคิดถึง <coughs> จินตนาการถึงสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้าแล้วก็เป็นความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคคือการจินตนาการความสำเร็จในทุกๆวัน ตลอดเวลานะครับ อย่างที่บอกครับบางคนคาดเดาอนาคตไปในแง่ลบเหมือนกับว่าเขาได้ไปเห็นมันมาจริงๆแบบนั้นเลยนะฮะ แต่ถ้าจะให้เลือกเรามาจินตนาการถึงสิ่งที่ดีๆเลือกใช้ถ้อยคำในแง่บวกนะครับบางทีเราพูดอะไรออกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ฟัง มัน คำพูดเรามันออกมาจากความรู้สึกจินตนาการ แล้วมันหลอกไม่ได้แล้วสีหน้าด้วยนะเพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่เราอยากจะ มีพลังมากขึ้นนะครับให้เราจินตนาการในแง่บวกก่อน แล้วก็สีหน้าและอารมณ์ของเราอ่ะต้องยิ้มฮะ ต้องส่งพลังบวกครับ เราจะไม่ห่อเหี่ยวนะครับเพราะว่าคำพูดมีอิทธิพลมากที่สุดนะครับ ต่อคนที่กล่าวมันออกมา เมื่อคาดการถึงอนาคตที่ดีสมองก็จะพยายามทำให้สิ่งนั้นกลายเป็นความจริงในที่สุดครับ พยายามจะพัฒนาตัวเองพยายามจะไปข้างหน้าให้มันเหมือนกับสิ่งที่เราจินตนาการไว้นะครับ ถ้าเธอทำพลาดอีกล่ะจะทำยังไงเขาถามเขาบอกนะครับไล่ความคิดนี้ออกไปไกลๆครับ พวกเสียงกระซิบจากซาตานทั้งหลายพวกนี้นะฮะ หลังจากนั้นก็ใช้วิธี as I frame อย่างต่อเนื่องครับคือจินตนาการเนี่ยนะครับไปข้างหน้าจินตนาการถึงความสำเร็จ จินตนาการถึงสิ่งที่เรื่องดีๆนะครับหาเรื่องยอดเยี่ยมเกิดขึ้นจริงตามที่หวังไว้ต่อไปจะเกิดอะไรดีๆตามมาอีกนะคิดอย่างนี้นะครับ หากมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นตามมาเรื่อยๆนะครับจะมีความสุขมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับย้ำอีกรอบนะครับสมองเราไม่สามารถแบ่งแยกระหว่างเรื่องจริงกับจินตนาการได้นะครับ หากเราจินตนาการเสมอๆว่า หากเกิดเรื่องดีๆแบบนี้ขึ้น แล้วมันจะเป็นยังไง เห็นไหมครับเราจะไม่คิดลบไปก่อน คือต้องบอกว่า คนเราทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะจ้องจะคิดลบอยู่แล้วครับคุณผู้ฟังมนุษย์เนี่ย สมองมนุษย์ก็เปรียบเสมือนกับความคิดมนุษย์เปรียบเสมือนกับน้ำอะครับ มันย่อมมัน ลันแต่จะไหลตรงสู่ที่ต่ำเสมอเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้สิ่งแบบนี้มันต้องตั้งสตินะครับสติสัมปชัญญะสำคัญและเข้ามาประกอบแล้วนะครับแล้วก็ ให้เราฝึกคิดในแง่ดีทุกอย่างมันต้องการการฝึกฝนนะครับความคิดแล้วก็สมองของเราก็เช่นกัน กล้ามเนื้อเรายังถ้าจะให้มันมีพลังขึ้นมาเรายังต้องออกแรงเลยใช่ไหมครับสมองของเรามันก็ต้องการการฝึกคิดในเชิงบวกด้วยเหมือนกัน นะครับ ในที่สุดครับความทรงจำร้ายๆในอดีตมันก็จะถูกปลดปล่อยออกไปได้ครับถ้าเราหมั่นคิดถึงแต่สิ่งที่ดีในอนาคตแล้วก็ตัดสวิตช์สิ่งลบๆในอดีตได้นะครับมันก็จะทำให้เราเดินทางต่อได้แล้วพอเราทำมันจนชินทำมันจนเป็นนิสัยของเราไปแล้วนะครับเราฝึกเรื่อยๆฝึกเรื่อยๆจนเป็นนิสัยปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย พอเรื่องลบมันเข้ามาในสมองครับเราก็สามารถตัดสวิตช์มันออกไปได้หรือเรื่องที่แบบเราจะมานั่งคิดในอดีตเราก็จะสามารถตัดสวิตช์ออกไปได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากเรื่องของ จินตนาการ ไว้ด้วยนะครับแล้วก็หัวข้อในหัวข้อนี้เลยครับก็คือการที่เรา ไม่ยึดติดนะครับกับสิ่งอดีต มากจนเกินไปวันนี้เวลาหมดแล้วครับผม DJ ฟ้าครามและที่นี่ครับ Signal Radio Network คลื่นกันคนกันเองเวลาหมดแล้วนะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
รายการ คนหัวหมอ
เพลงเพราะสาระดีมีที่นี่ Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง